โอเค สวัสดีค่ะ น้องมุกกี้นะคะ ตอนนี้มาถึงอเมริกานานหรือยัง
ประมาณ3 weeks
3 สัปดาห์แล้วนะคะ
อือฮึ
เล่าการเดินทางตั้งแต่ตอนไปขอวีซ่าเลยละกัน ทำไมต้องเป็นลาว
ก็พอดีว่าไปเช็ค ของ สถานทูตอเมริกาที่ไทยเนี่ยคิววีซ่ามันประมาณ ก็คือแบบ มีนาปีหน้าอะไรไปเลยอะค่ะก็คือมันไม่ใช่
อืม ยาวมาก
มันยาวมากมันหลายเดือนแล้วคือ plan ที่อยากไปก็คืออยากไปเร็วๆก็เลย
อือหือ
เจ๊ปอยก็เลยแนะนำว่าเอองั้นลองไปลาวไหมใกล้บ้าน
อือหือใช่ เพราะเราอยู่หนองคาย
ใช่คือเดินทางไปลาวประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ขับรถชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง ขับรถไปเองด้วย
ใช่ขับรถไปเองก็ทำเอกสารรวมอะไรระยะทางก็แบบไม่ห่างอะไรจากอุดรมากคือมันนั่งขับรถแป๊บเดียว
เออ อือหือ
แล้วมันก็สะดวกเราเออก็เลยเลือกเราแล้วกัน
อือหือ อือหือ
แล้ว อ่ะถามต่อ
ถามต่อ ทีนี้พอ apply อะไรแบบว่าเราเลือกเวียงจันทน์อะไรเรียบร้อยแล้วคำถามที่คนถามขึ้นมาเยอะ จ่ายเงินค่าวีซ่ายังไง
อ่าอันนี้
จ่ายบัตรได้ไหมออนไลน์ได้ไหม
ตอนแรกมุกก็ติดปัญหาเป็นแบบหลายอาทิตย์เลยเพราะว่าแบบเอ๊ะ อ่านแล้วก็แบบเหมือน ไม่ได้ ไม่ได้ให้ไปจ่ายบัตรไม่ให้จ่ายออนไลน์นะเหมือนว่าแค่เป็น ตัวที่ให้โอนมาเนี่ยไอ้ตัวที่ให้ปริ้นมาเนี่ย
อือฮึ
มันให้ไปจ่ายที่ธนาคารอย่างเดียว
อืม
ก็ตอนแรกก็พยายามที่จะโอนจากไทยอย่างเงี้ยธนาคารก็แบบเอ๊ะมันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยตัดสินใจให้คนที่ลาวจ่ายให้ ก็ตอนนั้นก็ให้ คนรู้จักเจ๊ปอยที่ลาวเนาะชื่ออะไรนะ
อือฮึ ตุ๊กตาต้องขอบคุณตุ๊กตามาณที่นี้ด้วย
ลูกตา เออเขาก็อาศัยอยู่ที่นั่นแหละเวียงจันทน์ก็ให้เขาจ่ายให้
อือฮึ
พอจ่ายเสร็จปุ๊บ ในเว็บก็จะขึ้นมาเลยว่าโอเคงั้น คุณจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วจะนัดสัมภาษณ์วันไหน
อ๋อ
ใช่ก็เราก็ต้องไปติ๊กในเว็บเลยว่าเออจะวันไหนเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคก็คือจ่ายเงินก่อนแล้วถึงจะได้คิวนัดวันสัมภาษณ์ซึ่งค่อนข้างเร็วเนาะ
ใช่ ก็ตอนนั้นเลือกจ่ายประมาณสิงหา
อือฮึ
หรือเออไม่ประมาณปลายปลายกรกฎาได้คิวประมาณ กันยา
อือฮึ
ก็คือแบบ
นี่คือคิวเร็วสุดหรือว่าเราเลือกที่จะสะดวกตอนนั้น
เร็วสุดเร็วสุด
เร็วสุดก็คือกันยาอ่ะฮะ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆเดือนสองเดือนไม่เกินนี้คือเขาไม่ได้ฮิตไปทำเหมือนที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
เร็วมาก อือฮึ แล้วทีนี้ตอนเดินทางไปต้องทำพาสปอร์ตรถเนาะขับรถไปเอง
ใช่เขาเรียกว่าเล่มม่วงก็ไปทำที่ขนส่ง
เล่ม ขนส่งจังหวัดหนองคายนานไหมอ่ะรู้สึกเหมือนยุ่งยากเลย
ก็ไม่นะเดินไปบอกว่าทำเล่มม่วงเอาพวกเล่มรถอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่เกินนี้ใช่
อืมเร็วมากเร็วมากแล้วค่าใช้จ่าย เล่มม่วง
เจ็ด 70 บาท
โอ้ Yeah. Yes. Oh my god. อ่าฮะ
เริ่มอยาก
อือฮึ
อ่าแล้วพอไปถึงวันที่นัดสัมภาษณ์ใช่ไหม ก็ เหมือนมุกได้ประมาณ9 โมง ได้เวลาประมาณ9 โมงก็ไปประมาณ8 โมงครึ่ง
อืมดีมาก
อ่า สรุปไป8 โมงครึ่งอ่ะ คนแม่งเอ้ยโทษที <laughs>
ไม่เป็นไร
คนอ่ะมารอคิวยาวมากก็งงอ่ะ แล้วก็มุกก็รอจนถึงประมาณ9 โมง
อืม
ก็แบบอ้าว แล้วทำไมเรามาเราถึงเวลา9 โมงอะไม่โดนเรียกวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
สรุปก็คือลองไปคุยคุยกับคนแถวนั้นเออคนลาวอะเขาเข้าใจภาษาไทยก็คุยคุยไทยใส่เขาเลยเขาเข้าใจเขาชอบดูทีวีไทยอยู่แล้วเป็น
อืม อืม อืม
ก็เลยแบบอันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่ที่ตัดสินใจมาลาวเพราะว่ามันคุยกันเข้าใจ
อืม
ไม่จำเป็นต้อง
สะดวก
พูดลาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ถามเขาว่าเอ้าทำไม9 โมงฉันได้คิว9 โมงทำไมยังไม่ได้เข้าเขาก็บอกว่าอ๋อที่นี่ก็คือ
อืม
ใครมาก่อนได้เข้าก่อนไม่ได้เกี่ยวกับเวลาที่จอง
อือหือ
อือฮึ แต่ก่อนก็เคยแบบว่าเคยรันตามเวลาแต่ว่า
รันตามนั้น
คนไม่ยอม
ไม่ work
มาตามก็เลยเออเอาใครมาก่อนได้ก่อนละกันใครมาช้าก็ยืนรออะไรอย่างงี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ระหว่างยืนรอ
อือฮึ
ก็ ตรวจเอกสาร สิ่งที่ต้องเอามาด้วยก็คือ รูปพื้นหลังสีขาว2 นิ้วประมาณสักสองสามใบมาเลย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ใบเสร็จ
อือฮึ
การโอนเงิน
อือฮึ
ซึ่งของมุกอะไม่ได้เอาใบตัวจริงไปเพราะว่าไม่ได้จ่ายเองแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับ คนที่จ่ายให้แบบโดยตรงอะติดต่อผ่านทางออนไลน์อย่างเดียวก็เอาตัวแบบปริ้นมา
อือฮึ
อันนี้ ทางสถานทูตเขาไม่ได้ขอดูหรอกแต่ว่าเห็นทุกคนเตรียมมาก็เลยรู้สึกว่าเออเตรียมไปก็ดี
อือฮึ
อะไรอย่างงี้เพื่อความสบายใจ แล้วก็ตัว มันเรียกอะไรอะหน้า booking วันเวลาของเราอะในเว็บสถานทูตอเมริกา ให้ปริ้นมาด้วยว่าเรา book วันไหนเวลาไหน
อือฮึ
ตัว confirm แล้วก็อีกอันนึงหลังจากที่เรากรอก DS 160เสร็จแล้วอะมันจะมีให้ปริ้น มันเรียกอะไรแอปพลิเคชัน สักอย่างอะ
อือฮึ
ซึ่งที่มันจะมีรูปเราแล้วก็รายละเอียดมันจะมีประมาณ2 แผ่นอะ หลังจากกรอก DS 6160เสร็จอะมันจะให้ใบนั้นมา
อืม
อันนั้นก็ปริ้นมาด้วย ก็ประมาณนี้มั้งเอกสารที่ต้องเตรียมไป อือฮึ
โอเค แล้วเวลาที่เขาสัมภาษณ์เจอคำถามอะไรบ้าง
ตอนสัมภาษณ์โดนถามว่า มา ไปลาวอ่ะเอออันนี้มุกตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคือพูดไทยก็ได้แหละแต่
คนสัมภาษณ์นี่เป็นคน
เป็นฝรั่งเป็นคนอเมริกาอ่าฮะแต่ว่ามีคนลาวที่คอยแปลให้
อ่าฮะ อเมริกัน อ่าฮะ
แปลภาษาลาวให้
อ่าฮะ
อืม
อ่าถามว่าไงบ้าง
ถามว่า มาทำอะไร ตอนแรกคำถามแรกเลยมาทำอะไร แล้วก็มากี่วัน แล้วก็ไปรัฐไหน มุกจะไปแคลิฟอร์เนียใช่ไหมก็เลยบอกเออแคลิฟอร์เนีย ไปฮอลลีวูดอะไรเอ๊ะไม่ใช่ไปฮอลลีวูดไป LA เขาบอกเอ้าแล้วทำไมเลือกถึงเลือกที่จะไปแคลิฟอร์เนีย เออก็ตอนนั้นก็ตอบไปแบบอันนี้ไม่ได้เตรียมคำตอบไปไง
อืม
ก็เลยตอบแบบอุ๊ย ฉันโตมากับหนังฮอลลีวูดก็เลยแบบอยากไปดูอะไรพวกนี้เออแบบอันนี้ไม่ได้เตรียมไปก็เลยตอบแบบไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่
ค่ะ เออ
<laughs> เออแบบโลกๆอ่ะ
แล้วเขางงไหม
แต่ เขาก็ไม่ได้งงนะเขาก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม อ๋ออ๋อเออหลังจากเรื่องเที่ยวอ่ะเขาก็ ถามว่าแบบทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยและ อันนี้กดหรือยัง
กดแล้ว
เออ อันนี้ลืมบอกไปว่าอันนี้มากับแม่อีกคนนึง
อ่าฮะ
มามีมุกกับแม่ไปสัมภาษณ์พร้อมกัน
อ่าฮะ
คือถ้าไปเป็น family อ่ะมันจะสัมภาษณ์พร้อมกันได้เลยแต่ถ้ามาคนเดียวก็จะโดนคำถามคนเดียว
เออ เออ
แม่มุกอะแทบไม่ได้ตอบอะไรเลยเพราะว่าเออ คือ
ก็มาด้วยกัน
มาด้วยกันแล้วก็แบบภาษาอังกฤษคือพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็คิดว่าให้มุกตอบให้ดีกว่าอะไรอย่างนี้
อืม
ก็โดนถามว่าทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็ช่วยอธิบายงานให้หน่อยว่างานเกี่ยวกับอะไร
อือฮึ